ก็นั่งลงตามอัธยาศัยเราก็จะให้ประธานนปช.ได้แถลงจุดยืนประจำวันต่อพี่น้องประชาชนและสื่อถึงอำนาจเผด็จการลำดับต่อจากนี้ครับเชิญครับ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ขอปรบมือต้อนรับพี่น้องนปช.แดงทั้งแผ่นดินจากทั่วทั้งประเทศที่เดินทางมาถึงในวันนี้ ผมมีสองเรื่อง ที่ต้องการจะสื่อสารไปยัง พี่น้องประชาชน และสื่อสารมวลชน ประเด็นแรก คือการประชุม ของกปปส.โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่ระดมแกนนำมาจากทั่วทั้งประเทศทั้งหมด โดยใช้ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล เมื่อเวลาบ่าย 2 โมง โดยนายสุเทพ ได้อธิบายความ ยุทธศาสตร์การต่อสู้ ในครั้งสุดท้ายของสุดท้ายสุดท้ายนี้ว่า โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ จะใช้เวลาในวันนี้วันพรุ่งนี้ คือการประชุม ระดม กับมวลชน และองค์กรต่างๆในส่วนของกปปส.ให้ครบถ้วน ซึ่งจากเดิมนั้น ประกาศว่าจะใช้วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ลุยเลย แล้วก็วันจันทร์ จะให้ข้าราชการมารายงานตัว ก็เป็นการปรับวิธีการใหม่ วันนี้พรุ่งนี้เตรียมความพร้อม วันจันทร์ ก็จะเริ่มต้นในการปฏิบัติการ และก็จะไปบรรจบ ระหว่างวันที่ 23 24 25 และ 26 และถ้า 26 ปฏิบัติการไม่สำเร็จ วันที่ 27 นายสุเทพจะไปมอบตัว เรื่องเชื่อหรือไม่ เดี๋ยวว่ากันอีกที โดยภารกิจของสุเทพที่ประกาศไว้ก็คือว่า ภารกิจแรกคือเดินทาง ค้นหา บรรดาครม.ชุด ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเวลานี้ทั้งหมด ที่นำโดยนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล และคณะรัฐมนตรีทุกคน เพื่อจะเข้าไปจับตัว แล้วให้เขียนใบลาออก แล้วจะนำใบลาออกทั้งหมด มาดำเนินการ เป็นกระบวนการหนึ่ง ในการแต่งตั้งนายกมาตรา 7แล้วจะอ้างมาตราอื่นเกี่ยวข้องซึ่งความจริงแล้วนั้นไม่สามารถปฏิบัติการได้ เพราะฉะนั้น นายสุเทพเทือกสุบรรณก็ประกาศว่า นอกจากภารกิจ การไปจับตัวบรรดารัฐมนตรีแล้ว ยังจะระดมประชาชนเป็นเรือล้าน และถ้ายังไม่สำเร็จ ในวันจันทร์ที่ 26 ซึ่งเขาจะปฏิบัติการใหญ่ คือ 23 24 25 26 หลังจากนั้นถ้าไม่สำเร็จ ก็จะตัดสินใจไปมอบตัว โดยอ้างว่าบ้านเมืองเสียหายมามากแล้ว ผมได้ดูการนั่งแถลง ของนายสุเทพและคณะ แววตานิวิตก แต่ละคนเมื่อคืนนี้ ในเวทีกปปส.นั้น อยู่ในสภาพที่สติแตกกันหลายคน สุเทพนั้นหลังจากสติแตกที่หน้าสภา แต่มาจัดอารมณ์กันใหม่ เพื่อที่จะมาปลุกขวัญกันต่อ ผมจึงเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ว่า เราจะประมาทในสถานการณ์นี้ไม่ได้เลย เพราะมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะเรา กับนายสุเทพเทือกสุบรรณ ถ้ามีเพียงแค่เรากับสุเทพเทือกสุบรรณ วันที่ 27 หรือระหว่างวันที่ 27 ตำรวจอาจจะเข้าไปจับวันไหนก็ได้ แต่ว่าส่วนว่าจะตัดสินใจมอบตัววันที่ 27 ผมดูสภาพการแล้วนั้น ทางเลือกของสุเทพเหลือน้อยเต็มที แต่เราก็รู้ว่า ปฏิบัติการนี้ มันหาใช่มีเฉพาะสุเทพเทือกสุบรรณไม่ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งไม่ได้ออกมาแถลงข่าวตรงๆแต่ว่า ได้ให้ข่าวผ่าน คุณวาสนานานุ่วม ว่า เพื่อให้เป็นข้อความที่ตรงกัน ว่าฝากในกรณีที่ผมตั้งคำถามว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะรับเป็นนายกคนกลางใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์บอกว่าแต่ฝากสื่อไปถามว่า ถ้าไม่เป็นจริงตามที่พูดคนที่พูดจะรับผิดชอบหรือไม่มีแต่คนชอบพูดให้คนอื่นเสียหายแล้วไม่รับผิดชอบ สื่อช่วยบันทึกไว้ด้วยว่าพูดอะไรไว้บ้างแล้วไม่จริงก็ลืมแต่คนที่ถูกพาดพิงเสียหายไปแล้ว ผมรับผิดชอบครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ตบัดสัตย์รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จะรับผิดชอบต่อชะตากรรมของประเทศไทยอย่างไร ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในตลอดระยะเวลา3 วันนี้ ท่วงทำนองที่ผมมีถึงพลเอกประยุทธ์ คือการนำข้อมูลมาสอบถาม ว่าไปไปมามานั้น นายกคนกลาง คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ ตลอดระยะเวลา3 วันนี้ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้พูดเอง แต่ฝากผ่านวาสนานานุ่วมมา ผมก็ฝากผ่านสื่อมวลชนเช่นเดียวกัน ถ้านายจตุพรพูดไม่จริง นายจตุพรรับผิดชอบแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ระบัดสัตย์ต่อประชาชนพลเอกประยุทธ์จะรับผิดชอบอย่างไร เพราะสถานการณ์นี้ เราจะมองเพียงแค่สุเทพเทือกสุบรรณไม่ได้ สุเทพจะอาละวาด ตั้งแต่วันที่ 19 20 21 22 ศุกร์ 23 นี่เริ่มระดมใหญ่ เสาร์ที่ 24 อาทิตย์ที่ 25 และก็ไปปิดท้ายสูงสุด ในวันจันทร์ที่ 26 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น คำที่ว่า ถ้าพี่น้องออกมาแล้วไม่ชนะ จะไปมอบตัวนั้น ก่อนหน้านี้อาจจะเท็จกันหลายครั้งหลายคราว เหมือนกับเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ แต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าอยู่ในสภาพที่จนตรอก แต่ที่มากกว่านั้นก็คือว่า ยังมีอีกหลายกระบวนการ บรรดาลิ้วล้อในสวนั้นยังไม่หยุดนะครับสวสรรหากลุ่ม 40 ยังไม่ได้หยุดในการปฏิบัติการ การขับเคลื่อน ในส่วนของกองทัพ ก็เป็นที่น่าสังเกต เพราะฉะนั้นนปช.จะปรับขบวนทัพกันใหม่ ที่เรานัดหมายชุมนุมใหญ่ 17 18 19 ขอให้แต่ละพื้นที่ทั้งประเทศ ระดมคนสลับกันต่อ 20 21 22 23 24 25 26 และ 27 โดยระดมสูงสุด ในห่วงเวลา 23 24 25 26 27 อย่างที่ผมเรียนกับพี่น้องว่า ส่วนของสุเทพนี่นะครับ จบสนิทในเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอน แต่องค์ประกอบอื่นๆซึ่งเราจะต้องประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน เราไม่อาจมองได้เฉพาะสุเทพเทือกสุบรรณ เราต้องยอมรับว่าตลอดระยะเวลาเกือบร่วม7 เดือนของสุเทพเทือกสุบรรณนั้น ทุกองค์กร ได้เข้ามาร่วมในกระบวนการนี้ เพราะฉะนั้น ท้ายที่สุดนั้น เราก็ต้องรู้ว่า นี่เป็นการระดมกันครั้งสุดท้ายของเขา นี่เป็นเฮือกสุดท้ายในชีวิตของสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะฉะนั้นเราก็ประมาทไม่ได้ เราต้องเตรียมพร้อมขั้นสูงสุด และก็คอยฟังสัญญาณในแต่ละเรื่องราว ที่จะปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เพราะฉะนั้น ผมเรียนกับพี่น้องว่า ภาระหน้าที่ของนปช.นั้น เราไม่มีวันพาประชาชนมาพ่ายแพ้โดยเด็ดขาด และจุดยืนของเรา นั่นคือไม่เอานายกคนนอก ไม่เอานายกที่มาจากกระบอกปืนด้วยการยึดอำนาจ ดังนั้น เมื่อเงื่อนไขสองข้อนี้ ได้มีการปฏิบัติ เท่ากับว่านั่นเป็นการล้มล้างประชาธิปไตย การยกระดับการต่อสู้ของนปช.ก็จะเป็นไปตามกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เชิญพี่น้องพบกับณัฐวุฒิว่าที่คนที่สุเทพจะมาจับเชิญ
พี่น้องที่เคารพครับ เรียนว่าสถานการณ์ทางการเมืองถึงวันนี้ ถามว่า เราเชื่อ คำพูดของสุเทพเทือกสุบรรณหรือไม่ ว่า 26 ไม่จบ 27 จะมอบตัว ผมก็เรียนไปยังคุณสุเทพ ด้วยความเคารพและเกรงใจนะครับ แต่ถ้าเชื่อมึงเนี่ยเกิดลูกเป็นควายละ อย่างไรก็ตามพี่น้องครับ ถ้าดูสถานการณ์แวดล้อม การประกาศจะมอบตัวคราวนี้ ใกล้เคียงกับความจริงที่สุด ในบรรดาการประกาศ รบครั้งสุดท้าย ของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่ผ่านมา เพราะสถานการณ์ เราประเมินว่า เขากำลังจนมุมจริงๆและถ้าหากว่า ยืดยาวไปกว่านี้ สิ่งที่จะเกิดกับการชุมนุมของนายสุเทพ ก็คือการสูญสลายความน่าเชื่อถือ การสูญสลายความชอบธรรม จนอย่าว่า แต่เป็นลุงกำนันอยู่บนเวทีเลย หลังการชุมนุม จะเดินถนนไม่ได้สักเส้นเดียวเหลือแต่บางเส้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมจึง อยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ วันนี้เป็นโอกาสดีที่สุดแล้วในรอบกว่า6 เดือนที่ผ่านมา ที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองจะต้องออกมาเรียกหาสัจจะจากนายสุเทพเทือกสุบรรณ สถานการณ์บ้านเมืองที่วุ่นวายอยู่วันนี้ ถ้าไม่มีการชุมนุมของสุเทพ เสียกลุ่มหนึ่ง ไม่มีกปปส.ออกมาอาละวาดเดินโน่นเดินนี่ เท่ากับวิกฤตนี้ คลี่คลายลงไปได้เกือบ 100% ในสถานการณ์เฉพาะหน้า เมื่อสุเทพยุติการชุมนุมก็จะไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้งเมื่อไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้งประเทศก็มีทางออกได้ตามกระบวนการประชาธิปไตย เมื่อประเทศมีทางออกได้ตามกระบวนการประชาธิปไตยก็จะไม่มีการรัฐประหารไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญไม่มีการปราบปรามประชาชนไม่มีการบาดเจ็บล้มตายไม่มีการสูญเสียและไม่มีกรวยมหาภัยอีกต่อไป ผมจึงเรียกร้องให้เป็นกระแสเลยครับ ประชาชนทุกคนทุกกลุ่ม ท่านอาจจะไม่ใช่คนเสื้อแดงก็ได้ ท่านอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยมีความคิดจะออกมาชุมนุมกับฝ่ายไหนเลย แต่ต้องเรียกร้องต่อสุเทพ บอกว่า27จบเป็นจบมอบตัวคือมอบตัวต้องสร้างกระแสนี้ครับ มีสำนวนไทย เขาใช้สำหรับคนตลบตะแลงแบบสุเทพเทือกสุบรรณ ว่ามะกอกสามตะกร้า ก็ปาไม่ถูก แต่เที่ยวนี้คนไทยทั้งแผ่นดินต้องช่วยกันส่งเสียง ว่าสุเทพถ้าหากพลิกลิ้นอีกครั้ง แน่นอนมะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูกแต่รองเท้าคนไทยทั้งประเทศผมว่าปาถูกข้างหนึ่งแล้ว นี่เป็นโอกาส ที่ดีที่สุดแล้วครับ จับสุเทพ ให้มั่นในพันธสัญญานี้ แล้วบ้านเมือง เดินต่อได้ทันที หน่วยงานองค์กรใดๆไม่ต้องไปเจรจาไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว ขอเพียงทุกคนช่วยกันไม่ให้ความร่วมมือกับสุเทพเทือกสุบรรณ 27 พฤษภาคมนี้ประเทศยุติความวุ่นวายทันที เดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งตามวิถีทางประชาธิปไตยทันที สุเทพเรียกร้องการชุมนุมสูงสุดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมเรียนว่าถ้ายังไปสนับสนุนยังไปชุมนุมกับสุเทพเหตุการณ์ก็ไม่จบ สุเทพยึดอำนาจได้การต่อสู้ทางการเมืองจะหนักกว่าที่เป็นอยู่เพราะคนเสื้อแดงจะข้ามเจ้าพระยาไปไล่รัฐาธิปัตย์สุเทพเทือกสุบรรณ ไปไล่นายกเถื่อนที่สุเทพตั้งขึ้น แต่ถ้า ประชาชนไม่เข้าไปสนับสนุน ประชาชนไม่เข้าไปขานรับถ้า 27 พฤษภาคม สุเทพเทือกสุบรรณมอบตัวยุติการชุมนุมแกนนำนปช.ก็จะหารือกันแล้วก็อาจจะประกาศยุติการชุมนุมด้วยถ้าพิษภัยของระบอบประชาธิปไตยไม่มีแล้ว แต่ ภาระหน้าที่ ของนปช.และคนเสื้อแดง ไม่ได้มีเพียงแค่ออกมาไล่สุเทพเข้าคุก เรามีภาระสำคัญยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการปกป้องประชาธิปไตย ถ้าทุกอย่างกลับคืนสู่ภาวะปกติ ทุกอย่างกลับเข้าสู่กฎกติกาของบ้านเมือง นั่นก็หมายความว่า ทุกอย่างก็จะคืนสู่สภาพเดิมไม่มีการชุมนุมอยู่ณที่นี่ แต่ถ้าหากหลัง 27 พฤษภาคม ยังมีการพยายามยึดอำนาจ ยังมีการพยายาม จะตั้งนายกมาตรา 7 นายกนอกกฎหมาย นั่นก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณามีมติกันอีกครั้งหนึ่ง อีกประการหนึ่งครับท่านที่เคารพเนื่องจากว่าผมเนี่ย เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง เพราะเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีอยู่ด้วย แล้วนายสุเทพประกาศชัดเจนมากว่าจะตามไล่ล่า จับตัวครม.ที่เหลืออยู่ทันที ผมก็ต้องเรียนว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณ กำลังประกาศสิ่งที่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงขึ้นในบ้านเมือง ถ้าประเทศนี้ คนเป็นรัฐมนตรียังหาความปลอดภัยไม่ได้ ยังถูกคุกคามคนข่มขู่แบบนี้ได้ นับประสาอะไรกับประชาชนคนเดินดินทั่วไป ก็นี่ไงครับคนไทยเลยปางตายเพียงเพราะไปขยับกรวย ของผู้ชุมนุมเท่านั้น ผมเรียกร้องหน่วยงานราชการทั้งหลาย แล้วผมเรียกร้อง ท่าทีจากกองทัพด้วย ว่าท่านจะเพิกเฉย ให้สุเทพประกาศแบบนี้ทำแบบนี้อยู่ได้อย่างไร ท่านจะให้ สุเทพประกาศยึดอำนาจประกาศก่อกบฏ ประกาศจับกุมคนเป็นรัฐมนตรี โดยที่ไม่มีท่าทีใดๆหรืออย่างไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงการข้อที่8ข้อที่9ของท่านมีไหมถึงสุเทพเทือกสุบรรณโดยเฉพาะ แต่เพื่อให้สมน้ำสมเนื้อกันนะครับในเบื้องต้นผมเอาอย่างนี้ก่อน สุเทพประกาศว่า ตั้งแต่วันนี้ประชาชนพบเบาะแสคณะรัฐมนตรีที่ไหน อยู่บ้านไหนคอนโดไหนเซฟเฮาส์ไหนให้แจ้งที่มวลมหาประชาชนจะบุกเข้าจับกุมทันที ขอความกรุณาท่านอย่าได้ทำอย่างนั้นเลยครับมันผิดกฎหมาย ท่านมีความผิดเข้าข่ายสมคบกันก่อกบฏและก่ออาชญากรรม ต่อคนที่เป็นเป้าหมายการบุกควบคุมตัว เอาไอ้แบบที่ถูกกฎหมายดีกว่า แกนนำกปปส.วันนี้ ถูกออกหมายจับ30กว่าราย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประชาชนพบเห็นแกนนำกปปส.ที่ไหนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พอให้แจ้งมาที่เวทีนี้ด้วยทันที แกนนำกปปส.ทั้งหลายไม่ได้นอนที่เวทีทั้งหมดหรอก สุเทพเทือกสุบรรณก็มีเซฟเฮา ใครต่อใครก็มีเซฟเฮา ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปพี่น้องประชาชนที่ต้องการความสงบคืนกลับสู่ประเทศไทยต้องการให้กฎหมายเป็นกฎหมายพบเบาะแสพบเซฟเฮาพบคอนโดพบร่องรอยของคนพวกนี้เอามาเปิดเผยแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งเวทีอักษะทันที ไม่ต้องอยู่สบายกันสักข้างหนึ่งละเอา ให้แจ้งมาครับ เห็นรถไปตรงไหน เห็นไปขึ้นคอนโดตรงไหน ไปนั่งกินข้าวอยู่ที่ไหน ไปพักเซฟเฮาส์ไหน ได้โปรดกรุณา ช่วยเป็นหูเป็นตา แจ้งให้เราทราบด้วย ไม่ได้หมายความว่าผมจะชวนคนเสื้อแดงบุกไปจับเขาเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง แต่เราจะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการเพราะเราอยู่ภายใต้กฎหมาย ประเด็นสุดท้ายครับ ขณะนี้ ผมได้ข้อมูลเชื่อถือได้ว่า แผนการที่สุเทพเตรียมไว้ ในการประชุมร่วมกับรัฐวิสาหกิจต่างๆคือ การจะสั่งการ ให้พนักงานรัฐวิสาหกิจหลายแห่ง ยุติ การให้บริการสาธารณูปโภค ต่อประชาชน เช่น ไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ หรืออื่นๆ เพื่อให้เกิดความโกลาหล ให้นำไปสู่การ จลาจล ผมขอประณาม แนวความคิดนี้ ว่านี่คือความชั่วช้า และไม่รับผิดชอบ ต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ และขอวิงวอน ต่อพี่น้องชาวรัฐวิสาหกิจ ที่จะไปร่วมชุมนุม ผมห้ามก็ห้ามไม่ได้แล้วครับเพราะท่านไปร่วมกันมาตลอด แต่อยากจะเรียนว่า อย่าได้ไปรับคำบงการของสุเทพเทือกสุบรรณให้ทำเช่นนี้ ไม่มีใครได้ประโยชน์ไม่มีใครแพ้ชนะ ถ้าท่านยุติการให้บริการสาธารณูปโภคผู้ที่จะเดือดร้อนคือประชาชน คือคนใกล้ชิดท่านเอง คือครอบครัวของท่านเอง ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน นายสุเทพเทือกสุบรรณ คุณอย่าได้บังอาจทำเช่นนี้เป็นเด็ดขาดผมประณามอีกทีเลยล่วงหน้า และพี่น้อง ที่เคารพทั้งหลายครับ การชุมนุมใหญ่ก็อย่างที่ท่านประธานนปช.ประกาศเมื่อสักครู่ เราก็ต้องขยายวัน ให้ครอบคลุมสถานการณ์ด้วย ไม่ใช่เราเป็นนักเลื่อนเหมือนมันนะครับ แต่ว่า สถานการณ์มันขยายพื้นที่เวลา เราก็ต้องขยายผล ออกมาชุมนุม เดินทางมาจากต่างจังหวัด ให้เนืองแน่นมหาศาลอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันนี้จนวันที่ 27 พฤษภาคมฉลองการมอบตัวของสุเทพเทือกสุบรรณร่วมกันที่นี่ เราจะมาชัยโยโห่ร้องว่าบัดนี้ประเทศไทยกลับคืนสู่สันติสุขสันติภาพอีกครั้ง เราจะมาชัยโยโห่ร้องว่าบัดนี้หัวหน้าขบวนการกบฏที่เหิมเกริมเหยียบย่ำหัวใจคนไทยมากว่า 6 เดือนกลับเข้าไปรับกรรมตามกฎหมาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถือเป็นภาระหน้าที่ของเราร่วมกันจนถึง 27 พฤษภาคม ขอบคุณครับ
ขอเสียงแห่งกำลังใจให้กับประธานนปช.แดงทัพดินคุณจตุพรพรหมพันธ์
เดี๋ยวขออนุญาตพี่หนุ่มครับมีพี่ชายอีกคนหนึ่งครับมาร่วมเวทีด้วย อดีตสสสุราษฎร์ธานีอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์คู่ปรับทางการเมืองตลอดกาลของสุเทพเทือกสุบรรณในจังหวัดสุราษฎร์ธานีรัฐมนตรีพิญญาช่วยปลอดครับ